ต้องใช้มือฉีกเอาเลยนะคะเนี่ยใส่ลงไปเลย เอาแล้วหนูแย้มเริ่มใส่มอสลงไปแล้วนะคะ
คลิปนี้เราจะมาจัดสวนขวดกันนะคะ
นี่เลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง แนะนำหน่อยจ้า วิ่งไปวิ่งมา
มีมอสที่เขาแถมมาให้นะคะ เราต้องเอามอสไปแช่น้ำสามสิบนาทีก่อนนะคะ
นี่ล่ะคะ
อันนี้แช่น้ำแค่แป๊บเดียวแล้วก็บีบให้หมาดค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะคะเนี่ย
ลืมชื่อเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะ มอสแคคโคด็อกอย่างนี้เหรอ
มอส ไม่ใช่
โอเค โอเค ต่อไปก็คือขวด แล้วก็ของตกแต่ง
ขวด หินอันใหญ่
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
อันนี้ได้ของตกแต่งเป็นคนคนตัวใหญ่นะ
ยิ้มดูสิ อันนี้มันอยู่
ดิน
ค่ะ
บนบนบน
หิน
ค่ะ
ไม้
หิน
ค่ะ
มันอยู่บนไม้เนี่ย
ถ่าน
ค่ะ แล้วก็ขวดสเปรย์ แล้วก็ที่คี
ที่กีบ แล้วก็ช้อนพลาสติก
่ ของหนูแย้ม
คืออะไรอ่ะ
ได้คล้ายๆกันนะคะ
รับเปอร์
อ่าฮะ
ไม่เหมือนกันก็คือตุ๊กตาตกแต่งที่แถมมาให้นะ
เหมือนลูกโป่งเลยนะ
แล้วก็แยมได้นี้ด้วย
เป็นคนกับเป็นเสือนะคะ
เหมือนได้ลูกโป่งอ่ะ
โอเค เด็กๆ เริ่มทำกันได้เลยจ้า ใส่กรวดลงไปก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ หนูแย้มเต็มตัวแล้วหนูแย้ม
มันเหมือนลูกโป่งมากกว่ายิ้ม มันไม่มีรูตรงก็มันคือลูกโป่งยิ้ม
เออลูกโป่งนี่ไง พี่จับลูกโป่งนี่ไง ใช่ ใส่เยอะแค่ไหนแล้วแต่เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่กรวดลงไปก่อนเลยจ้า
โอเค
เสร็จแล้วตามด้วย
แค่นี้น่าจะพอ มอส
ไอ้สักอย่างหมอ
สฟล็อกมอสนี่เหรอคะ
ใส่ถ่านต่อนะคะ
โอเคอ่ะ
สรุปอันนี้ชื่อว่าสเปกนัมมอสนะคะ
พี่นี่พี่ต้องไหนค่ะ
ใส่ถ่านต่อค่ะ
โอเค
ใส่ช้อนช้อนตักยิ้ม
ทำยังไงเหรอใส่ทานอ่ะ
ฐานเป็นแบบนี้
เอาช้อนตัก เอาช้อนตัก
อ๋อถ่านที่แบบถ่านทั่วไปที่เรา
อ่าฮะ
ที่เราเอาจุดไฟนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะได้แล้วนะ
ต่อไป
เอ็นนะคะ
อ่ะต่อไปใส่
ใส่หินสีขาวไว้ข้างใน
หินค่ะ
ยิ้มก็อยากทำสโลปขึ้นเหมือนกันนะ
ของหนูย้ำเป็นสีขาวใช่ไหมคะ โอเค
นี่
ของหนูย้ำใส่หินสีขาวแล้วนะคะ หนูยิ้มกำลังใส่ดินทำทำให้เป็นเป็นเหมือนแบบทาง slope ขึ้นเฮ้ยหนูยิ้มกำลังสวยเลยนะ
เราต้องฉีดน้ำให้มันติดหรือเปล่า
จริงด้วยเราต้องฉีดน้ำ
อะไรนะคะ
ดินมันจะได้ไม่ไหลไง
ก่อน
อ๋อ ต้องฉีดน้ำ ฉีดน้ำค่ะทุกคน มอสของหนูแย้มนะคะ มีหลายสีหลายแบบมากสวยมากเลยค่ะ ของหนูยิ้มก็มีหลายแบบนะคะ เห็นไหมคะมีสีเข้มสีอ่อน ใบของมอสก็คือแตกต่างมีเส้นๆอะไรด้วย ใกล้ๆนะคะเช็ดเช็ดเช็ดต่อไป หนูแย้มจะใส่มอสเลยนะคะต้องฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
แต่อันนี้ฉีกอาจจะเล็กไปหน่อย
แม่ปุ๋ยเห็นบางคนเขาก็ใส่แผ่นใหญ่ๆไปเลยนะคะเอาไหนเอาไหนดีสวยๆทั้งนั้นเลย ให้หนูแย้มใส่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปดู เฮ้ย หนูแย้มมาดูผ่านนี่เลยสิสวยมากเลย
ทำผ่านตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยอ่ะได้ได้ได้หนูแย้มบอกว่า จะเป็นเหมือนคุณหมอใช่ไหมผ่าตัดผ่านกล้อง
มือกดยาก
งงยากใช่ไหมยากใช่ไหมอ่ะลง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  ต้องกดกดนิดนึงใช่ไหมคะให้มันติดกับดินนิดนึง
อือฮึ
มันจะได้
ต้องผสมหลายๆพันธุ์เพราะว่าพันธุ์นี้บางพันธุ์รากมันจะลึกอะ
อ๋อมีหลายๆพัน
แล้วมันจะใส่ไม่ได้เป๊ะเป๊ะ
ลงไป
ชอบพันธุ์นี้นะพันธุ์นี้น่ารัก
โอ้ ชอบพันนี้เหรอคะ
พันธุ์นี้ด้วย
หนูยิ้มเฮ้ยหนูยิ้มใส่ลงไปแล้วโหยนี่ก้อนใหญ่มาก ต้องใช้มือฉีกเอาเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้ที่คีบเขาแถมมาให้ใส่ลงไปเลย ต้องใช้เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มใส่มอสกันก่อนนะคะ หนูแย้มเอาลูกโป่งใส่ไปแล้วนะคะตามด้วย เสือโอ้โห
ผิดด้านหรือเปล่า
เหมาะกับธีมของหนูแย้มมากเลยป่าดงดิบค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยของหนูยิ้มสวยมากเอาหมุนหมุนให้ดูหน่อยค่ะ เป็นเหมือนสวนญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ แม่ปุ๋ยนะไปหาขวดโหล มาเพิ่มให้นะคะเป็นแบบขวดเหลี่ยมๆของหนูแย้มเป็นขวดกลมๆนะคะ
นี่ขวดยิ้ม เอาสเปรย์หาย
เพราะว่า อุปกรณ์มันเหลือนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็พ่นฉีดสเปรย์น้ำเลยนะคะ เช็ดแล้วนะคะ เช็ดไอ้น้ำที่โดนกับขวดโหลนะคะ นี่มันก็จะใสเลยเห็นตัวเสืออุ้ยหนูแย้มเลือกเข้าตีมมากเสืออยู่ท่ามกลางป่าดงดิบว้าวสวยมากเสร็จแล้วปิดฝาเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนสวยงามมากเลย ของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะต่อไป
มันจะเป็นแนวนี้
ไม่เป็นไรมันจะกลิ้งหรอก
อ่าของหนูยิ้มทำเป็นแนวนอน
เพราะมันหนัก
โอ้หนูแย้มเป็นแบบว่าหินดินเห็นเป็นชั้นๆเลยนะของหนูแย้มอ่ะ
อืม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะอุ้ยหนูยิ้มหนูยิ้มยิ้มหมุนให้พี่ก้องดูหน่อยข้างในไม่ใช่ไม่ใช่อีกแบบนึงโอ้ยนี่มาดูผ่านมาดูมาดูผ่านกล้องนะเหมือนอะเราหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยหนูยิ้มแบบตั้งหรือแบบนอนอันไหนยากกว่ากันคะ
แบบนอน
แบบนอนยากกว่าเพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่ามันต้องดูแบบนี้นะ
ของนี้เหมือนกับหน้าผาเลยอะ
โอ
เหมือน้แนวนอนที่เอามาตั้งอะ
ไหนก็ดูสิมองลงไปจากข้างบนเฮ้ยจริงเหมือนกับหน้าผาเลยปิดฝา
มันต้องการอากาศด้วยหรือเปล่า ปิดอยู่ซะขนาดเนี้ย
ให้ความชื้นสวยเลยอันที่สามของหนูแย้มจะทำแบบไหนคะอุ้ยแบบนี้ต้องทำเป็นแนวนอนแน่เลยใช่ไหมคะ
อยากได้เด็กอ่ะ
ไม่ใช่
แย้มใส่ลงไปละไม่ลงเลยเอาตั้งขึ้นก่อนเลยแล้วค่อยเอียงเอียงเนาะไม่คลี่คลี่ให้มันพื้นเต็มเหรอเพราะหนูยิ้มเขาก็ใส่พื้นเต็มนะ
ใส่ทีละด้าน ใส่ข้างในก่อนแล้วค่อยเติมข้างนอก
ค่ะหนูแย้มใส่ถ่านลงไปแล้วเอาแล้วหนูแย้มเริ่มใส่มอสลงไปแล้วนะคะของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะมาดูกันค่ะ
อันนี้ยังเพิ่มคนลงไปนะคะ
เพิ่มคนลงไปโอ้โหเท่มากเลยอยู่ในสวนญี่ปุ่น
ส่วนอันนี้คือมีทางเดินนะคะ
จริงแล้ว อ่ะต้องดูมุมอย่างนี้ค่ะจะเห็นเป็นทางเดินนะคะ
ส่วนอันนี้ต้องดูมุมเฉียง อันนี้คือหินนะคะ แล้วมัน
ต้องดูมุมเฉียงค่ะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ
ยิ้มใช้คุ้มมากเหลือแค่นี้เอง
อย่างนี้นะคะ โอเค ได้สามขวดเลยนะคะทุกคน ก็จะเหลือเศษนิดหน่อยนะคะ แล้วต่อไปเราก็ต้องรดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมพ่นน้ำ
ใช่
พาไปตากแดดบ้างใช่ไหมอืม
เขาบอกว่าไม่ต้องรับแสงแดดมาก
โอเค มา เดี๋ยวมาดูของหนูแย้มบ้างนะคะ พี่เสือมาแต่ไกลเลยจ้า มุมนี้นะจ้า พี่เสือเท่มากเลยจ้า
ความจริงมันคือมุมนี้นะ แต่มุมนี้ก็สวยกว่า
มุมอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ เสร็จแล้วอันนี้โหเป็นเหมือนน้ำตกไหลลงมา
ส่วนนี้เป็นเหมือนน้ำตกยิ้มทำเป็นน้ำตก
และสุดท้ายนี่เลย
อันนี้เด็กล้ม
มีเด็กผู้หญิง
กับลูกโป่ง
กับลูกโป่ง
และอันได้หินใหญ่ของยิ้มมา
อยู่บนหน้าผา ไม่ใช่อยู่บนหน้าผา อยู่บนแท่นหินใช่ไหม ประมาณนี้เลย โอเค ใครอยากทำก็ลอง search หานะคะ มีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะใน TikTok Shopee Lazada นะคะ ว่า
โอ้ยยิ้ม
ชุด จัดสวนขวดนะคะ ก็จะมีหลายราคาหลายแบบมาก
ฝนตก
ลองไป search หาดูได้นะคะ
แดดออก
<laughs> งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย